บอกเคียดเลยแม้ว่าเจ้าทิมอายมันบอตายดอกแค่เจ้าไม่แค่โบได้เป็นผู้แพ้ก็เพราะว่าไายบาได้แข็งกับไป ให้เจ้าไปขันมาเจ้าหักเขาขันเขาหักเจ้าไอ้นี่ก็แหงสิด,ดีใจเลยกับเจ้าไอ้ก็สิหาไหม่หาหมือใดก็ได้สมผูสาวหนยำหนาวก็ต้องหาคนกอด กอดผู้ใดก็บวกคือกอดเจ้ากอดคนใหม่คิดฮอดคนเกา่าคิดฮอดเจ้าสู่เขาผู้อืน่นบอดได้ฟื้นความหูสึกแค่คิดพอแค่อายคิดเห็นแค่คิดฮอดเจ้าเล่น เป็นจังไดนโอบูสาวเกา آ آ ่าอายโอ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 โ,โอโอแล้วอบได้ฮักแค่ใจอายมันคิดหอดเจ้าหล,ลายเดลาคิดหอดแห้งยามกินเหล่า คิดหอดเจ้าเน่ไม่โม้ขึ้นมาถึงเฮาสิเลิกกันแล้วลืมมืดแล้วคำสัญญาเมาย่ำใดอายก็ขึ้นเห็นนาซัมผีบาละน้อคนเมา บ่อได้หักแค่ใจอายมันแค่คิดหอนหลายกลัวเก่าคงมีความสุขน่อละอยู่กับเขาอายมีคนไม่กายังคิดหออเจ้าย้ำเมาแหงๆ